สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า นี่คือสะพานลอยนะคะทุกคน สะพานลอยอยู่ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะทุกคน วันนี้น้องตรีพาทุกคนมาที่โคราช นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่น้องตรีกลับจากเขาใหญ่ น้องตรีได้ไปเลาะไปเที่ยวถึงจนเขาใหญ่เลยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าหลงทางไปได้ยังไงนะคะ เพราะว่าไปที่อุโมงค์นะคะ ทับลาน ลัดทะลุออกมาที่เขาใหญ่นะคะ มาที่เขาใหญ่แล้วก็ทะลุออกมาที่ปากช่อง ปากช่องก็โค้งกลับมาที่นครราชสีมานะคะ วันนี้น้องตรีนะคะ ตั้งใจพาพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านแล้วก็สาวลาวนะคะ ที่ได้พูดได้จาให้กับพี่น้องชาวไทยเราเนาะ น้องตรีก็เลยอยากพาน้องสาวคนนี้นะคะ มาเปิดหูเปิดตานะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตรี กดแชร์กันไปเยอะๆ นะคะ วันนี้น้องตรีก็คือตั้งใจจะมาถ่ายภาพสะพานลอยอยู่ที่นครราชสีมาให้น้องสาวคนสวยได้ดูนะคะ ว่าสะพานลอยอยู่ที่เมืองไทยว่ามีรูปแบบยังไงบ้าง แบบธรรมดา แบบมีหลังคาที่เราผ่านมาหน้าห้างนั้นเซ็นทรัลเนาะ แล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นสะพานลอยอยู่ สะพานเฉพาะอยู่ที่นครราชสีมาเนาะทุกคน พูดถึงสะพานลอยนี้ สะพานลอยมีหลายรูปแบบนะ สะพานลอยแบบรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ก็มี สะพานลอยแบบคนขึ้นได้ก็มี และวันนี้น้องตรีตั้งใจจะพาทุกคนแล้วก็พาสาวลาวคนนั้นไปดูนะ ว่าสะพานลอยอยู่ที่เมืองไทยทันสมัยขนาดไหนนะ ไม่ได้เดินขึ้นนะ บางพื้นที่เพิ่นก็เป็นลิฟต์เนาะทุกคน เป็นลิฟต์เนี่ย วันนี้น้องตรีจะพาน้องสาวคนนั้นไปดูว่าสะพานลอยอยู่ที่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยนะ นี่คือต่างจังหวัด นี่คือต่างจังหวัดอยู่ที่นครราชสีมา ว่าเพิ่นทันสมัยขนาดไหน ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสะพานลอยอยู่หน้าห้างเทอร์มินอล 21 นะคะ เป็นห้างที่หรูหรามากๆ น้องตรีเคยพาน้องใจมาถ่ายภาพแล้วนะคะ แต่ว่าน้องตรีก็ไม่ได้สังเกตเนาะตอนนั้นเนาะ แต่ว่าแฟนน้องตรีได้บอกว่าอยู่ที่ห้างเทอร์มินอลนะ สะพานลอยตรงนี้มีลิฟต์นะคะ น้องตรีก็เลยอยากพาทุกคนมาพิสูจน์ว่ามีลิฟต์จริงหรือไม่ ลิฟต์อยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเห็นแต่ บันไดขึ้นนะคะ วันนี้น้องตรีจะพาทุกคนมาพิสูจน์ อู้ วันนี้รถเยอะนะคะ เป็นบรรยากาศยามแลงอยู่ที่ถนนมิตรภาพ รถยิ่งเยอะมาก โดยเฉพาะขาวิ่งเข้านะคะ วิ่งเข้าหรือวิ่งออกเนาะทุกคน น่าจะเป็นขาวิ่งเข้าเนาะ เข้ากรุงเทพอะ รถติดยาวเลยนะคะ ตรงที่สะพานลอยฟ้านะคะทุกคน ไม่ใช่สะพานลอยฟ้า เรียกว่าเป็นทางลอยฟ้านะคะ นี่ล่ะ อุ้ย สวยงามบ่จ้า น้องสาวลาวจ๋า เปิดหูเปิดตา อย่าเพิ่งหลับหูหลับตานะจ๊ะ วันนี้พี่จะพามาดู หรือว่าเอื้อยจะพามาดู ไม่ได้ดราม่าน้องนะ แต่ว่าจะพาน้องมาจากการหลับใหลให้ตื่นมองโลกให้กว้างออก มองโลกให้เห็นนะ เห็นว่าได้เปิดหูเปิดตาหลากหลายสิ่งหลากหลายแบบว่าเพิ่นพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เบิ่งเอาเด้อ สะพานลอยบ้านเพิ่น เบิ่งเด้อ จั่งหรูหราขนาดใดเนาะ ตรงที่ตัวหน้าห้างเซ็นทรัลยิ่งประดับประดา โอ้โห สวยมาก เหมือนบ้านคนเลยนะ นี่เพิ่นจะใช้กระจกหรือเปล่า น่าจะเป็นกระจกเนาะ อันนี้จะอยู่หน้าห้างเทอร์มินอล 21 โคราชนะคะ ห้างนี้ถ้าเข้าไปข้างในบอกได้เลยว่าเป็นห้างประมาณสัก ห้างนี้ประมาณสัก เฉพาะตัวห้างที่แท้ประมาณสักเก้าชั้นได้นะ เก้าชั้นหรือเปล่า ถ้าหากน้องตรี เก้าหรือแปดชั้นนี่แหละ แล้วก็ยังมีหอชมเมืองอีกข้างบนอีก หอชมเมืองข้างบนอีกนะ ชมฟรี ขึ้นฟรี ชมฟรีด้วยนะ หอชมเมืองขึ้นไป โอ้ย วิวนี่สุดยอดนะคะ วันนี้เสียดายค่ำมืดก่อนต้องรีบกลับชัยภูมินะคะ ก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่สะพานลอยหน้าห้างเทอร์มินอล อันนี้จะเป็นทางเข้าห้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้างนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าห้างตรงนี้จะไปนี่นะคะ อันนี้จะเป็นทางบันไดลง เนี่ยจะมีถังขยะตั้งไว้ สะอาดมากๆ เลยเนี่ย อันนี้นี่จะเป็นทางลงข้ามถนนอีกฟากหนึ่ง ข้ามไปอีกฟากหนึ่งของห้างนะคะ ตรงนี้นะเพิ่นว่ามีลิฟต์นะคะ เดี๋ยวน้องตรีจะพาชมบรรยากาศบนท้องถนนก่อน อยู่ที่นครราชสีมาจะมีบรรยากาศแบบไหน นี่คือบรรยากาศยามเย็นบนท้องถนนอยู่ที่โคราชนะคะ นี่ค่ะ ถนนกว้างนะ บรรยากาศไฟส่องสว่าง อู้ อันนั้นน่าจะเป็นบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีซูเปอร์ เขียนว่าบิ๊กซีซูเปอร์นะคะ ต่อไปอ่านไม่ได้ <laughs> ทุกคนอ่านไม่ได้นะคะ อู้ ห้างบิ๊กซีก็สว่างไสวมากๆ เลยนะคะ สว่างสวยมาก แต่ว่าน้องตรีไม่เคยได้เข้าไปเลยนะคะทุกคน ห้างบิ๊กซีเบื้องขวามือนะคะ ถนนยามเมื่อคืนก็สว่างไสวไม่แพ้ตอนกลางวันนะ นี่ถนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณถนน 12 เลน ฝั่งนี้ก็จะออกสู่ถนนมิตรภาพ ตรงสามแยกจะเป็นจุดส่วนรวม ไม่ว่าจะมาจากขอนแก่น ไม่ว่าจะมาจากบุรีรัมย์จะออกตรงนี้ ดูห้างเทอร์มินอลสวยมาก ห้างเทอร์มินอลเข้าไปข้างในนี่มันมีบันไดเลื่อนยาวมากๆเลย น้องใจขึ้นนี่ เมื่อตอนพาน้องใจมาเที่ยวเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ พาน้องใจมาเที่ยว โอ้ย น้องใจบอกได้เลยว่าอย่าพามาอีกเด้อ ว่าสิมันสูง น้องใจเพิ่นโรคกลัวความสูงเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นลิฟต์ อันนั้นข้างบนสูงๆ นั่นจะเป็นหอชมเมือง ขึ้นไปข้างบนนี่วิวสวยมาก เห็นหมด เกือบทั้งตัวเมืองนะคะ เกือบทั้งตัวเมืองนครราชสีมานะคะทุกคน หรือว่าโคราชนี่แหละค่ะ นี่ก็คือเดี๋ยวน้องตรีจะตาม นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีลิฟต์นะคะ นี่ เพิ่นกำลังเดินเข้าไปเลยนะคะ นี่เพิ่นเดินออกมาแล้วก็เดินเข้าไป จะมีลิฟต์ลงข้างล่างนี่ไง เพิ่นกดแล้วไง ว้าว ชาวต่างชาตินะคะ เพิ่นกำลังจะลงลิฟต์นะคะ อันนี้จะเป็นบันไดเดินลงนะ อันนี้จะเป็นลิฟต์เป็นแบบนี้จ้ะ นี่แหละค่ะ ความทันสมัยอยู่ที่เมืองไทยนะ แล้วก่อนที่เราจะพูดหรือว่าก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การที่จะพูดถึงเรื่องการโจมตีกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะทุกคน มันก็สร้างความร้าวฉาน สร้างความรู้สึกไม่ดีให้แก่กันนะคะ ทางที่จริงเราอยู่ใกล้กัน เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน รักใคร่สามัคคีกัน อย่างนี้ก็ดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่คิดเหมือนน้องตรีเนาะ บางคนก็ เราก็ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้นะคะทุกคน เราก็ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ ก็คือเราก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะทุกคน ถ้าจะให้พูดตามตรงเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ ถ้าเราจะพูดว่าให้เขาคิดเหมือนเรา บังคับให้เขาคิดเหมือนเราก็เป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาเองน่ะ น้องตรีว่าน่าจะไม่เคยมาประเทศไทยนะ แต่ว่าเรื่องการเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องโทรศัพท์ เรื่องสื่อต่างๆ เขาก็ถ่ายภาพออกมาให้เราเห็น หรือว่าเราอยากรู้จริงๆ เราก็เสิร์ชใน Google นะ Google เนี่ย พูดถึงว่า Google เนี่ย เราไปนั่งเสิร์ชอยู่ที่ประเทศลาวพุ้นเราก็เห็นเหมือนกันนะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้น้องตรีก็ว่าจะกลับสู่ชัยภูมิแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงชัยภูมินี่ ถึงบ้านน้องตรีเองก็ประมาณสักเกือบจะ 5 ทุ่มนะคะ ตอนนี้น้องตรีออกจากที่นี่ไปประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงครึ่งก็ถึงบ้านก็ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่ได้ขี่รถใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นวงแหวนรอบนอกเมืองโคราช ที่ข้ามผ่านถนนหมายเลข 205 นะคะ จากโคราชมุ่งหน้าสู่ ชัยภูมินะคะ โดยผ่านอำเภอพระทองคำ แล้วก็โดยวิ่งผ่านตัวเมืองชัยภูมิ แล้วก็ไม่ได้ผ่านตัวเมืองจริงๆ เลยนะคะ เป็นเส้นเลี่ยงเมืองชัยภูมินะคะ อันนี้จะยังอยู่ที่โคราชอยู่นะคะ พูดถึงโคราช โอ้โห ถนนหนทางแต่ละพื้นที่นี่บอกได้เลยว่าเจริญเยอะมากเลยนะคะ เจริญจริงๆ นะคะ ถนนนี่วงแหวนรอบนอกเมืองนี่ โดยเฉพาะอยู่ทางถนนมิตรภาพนี่ โอ้ สวยมากๆ เลยนะคะ นะคะ ตอนนี้น้องตรีก็ถึงจังหวัดชัยภูมิแล้วนะคะทุกคน ก็ขับรถมานี้ก็ผ่านจากโคราชมาถึงชัยภูมินี่ก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ถนนหนทางอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิจ้า สว่างไสวสวยงามมาก เดินทางตอนกลางคืนและกลางวันก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ จากชัยภูมิจุดนี้ไปถึงบ้านน้องตรีก็ประมาณสัก 40-50 กิโลนะคะ ถึงแก้งคร้อ จากแก้งคร้อเข้าไปบ้านน้องตรีอีก 10 กว่าโล ก็ประมาณสักเกือบ 60 กิโลนะคะ กว่าจะถึงบ้านน้องตรีนะคะทุกคนนะคะ ก็เดินทางตอนกลางคืนว่าลำบากไหม ก็ไม่ลำบากนะคะ แต่ว่าถนนก็ไม่ใช่รถเราวิ่งคนเดียวเนาะทุกคน ก็วิ่งตามสภาพรถด้วยนะคะ เวฟคันนี้น้องตรีก็ซื้อมาได้ 10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บนท้องถนนบางครั้งก็อาจจะมีหมาวิ่งตัดนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีสัตว์นะคะ สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหมาเช่นแมวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน วิ่งออกมานะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ เพราะว่า